เอ่ออันนี้ก็มาตัดตัดแขนงนะครับแต่งแขนงเล็กๆออก
โอ้แต่แต่ทรงทรงต้นกำลังสวยเลยนะครับเนี่ย
เอ่อสวยแต่ว่ากิ่งไม่สวยครับ
เอาเหรอ
มันมันรกเกินไปข้างในมันรกเกินไป
อ๋อ
หนึ่งเลยพ่นยาอาจจะไม่ถึงแล้วก็แดดส่องเข้าไม่ถึงต้นเห็นไหมครับ
อ๋อเพราะว่าใบใบหนาเต็มเต็มมากเลย
อ่าเดี๋ยวมันจะ ใช่ใช่
คือถ้าเกิดคนปลูกต้นไม้จะบอกว่าเป็นทรงต้นที่แจ่มมากเลยนะ
แต่ว่ามันสำหรับทุเรียนไม่ใช่ครับ
อ๋อต้องให้โปร่ง
ต้องให้โป่งครับ
อืม
ต้องให้โป่งเนี่ยครับแล้วมันเป็นกิ่งเล็กกิ่งน้อยอย่างเงี้ย
ครับ
คือเขาไว้ก็ไม่มีประโยชน์เนี่ยเห็นไหมครับ
เปลืองเปลืองอาหาร
เปลืองอาหาร
อืม
ให้เขาไปบำรุงตัวอื่นดีกว่า
อ๋อ
นี่ครับ
นี่เห็นไหมฮะ ตัดแบบไม่เสียดายเลยนะ
โอ้
อ้าวบางบางทีจะให้เรามาตัดแต่งเนี่ยเราก็เสียดายนะเราเราปลูกอ่ะ
เสียดายเสียดายครับ เพราะฉะนั้นแต่งทุเรียนเนี่ยให้แต่งกันตัดตั้งแต่ตอนแรกเลยตอนเล็กๆเนี่ยตัดไปเลยพี่
อืม ครับ
ไม่ต้องไปกลัวมัน
อืม
แต่ว่าพอปล่อยใหญ่แล้วเสียดายพี่น้ำตาแทบไหลกันนะ
เออ เอาจริง
เนี่ยมันจะลกกิ่งมันจะลกงี้ครับเห็นไหมครับเห็นไหมกิ่งมันจะลกอย่างเงี้ย
อ๋อ ครับ ฮะ
มันไม่เป็นระเบียบอ่ะแล้วเราจะปล่อยเขาไว้ทำไมอ่ะ
อืม
อ่า เนี่ยมันไม่เป็นระเบียบ
โอ้โหนี่นี่ เชือดนิ่มๆดูสิ อ๋ออ่าอันมีนี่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 มีดัดกิ่งด้วยเอานี่ดัดเพื่ออะไรครับเนี่ย
ให้มันตรงให้มันตรง
อ๋อให้กิ่งแบบนอนราบมากขึ้น
ให้กิ่งมันนอนให้มันนอนให้มันนอนขนานกับพื้น
อ๋อนี่นี่เห็นไหมครับเทคนิคการให้ทุเรียนออกลูกออกผลนะฮะต้นนี้นะครับโอ้โหโคนนี่เท่าขาเลยนะ
นี่สามปี
อายุกี่ปีครับเนี่ย
ตอนนี้สามปีปีปลูกเดือนแปดก็ตอนนี้เดือนสิบก็ ปีกับสองสามเดือน
อืมสามปี
ใช่
โอ้โห
เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยผมจะตัดยอดตรงนี้พี่นิดเห็นไหม
ครับ
นี่มาดูตรงนี้เลยครับชัดๆเลย
อ่าอ่าเดี๋ยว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 เรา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 ไปดูชัดๆกัน
เนี่ยผมจะตัดยอดแค่ตรงนั้นเห็นไหมครับ
อ่ามันมันมันจะมีงองอตรงนั้นแหละ
นะ ใช่แล้วที่เป็นสูงขึ้นไปเกือบสองเมตรเนี่ยปีเดียวเองนะ
เป็นยอดฉัตร
ใช่มันเขาจะ
เป็นยอดฉัตรใหม่ใช่ไหม
ใช่เขาก็จะขึ้นใหม่แต่นี้ช่วงที่เขาจะเสียเวลาช่วงที่เราตัดไปเนี่ยเขาก็จะเอาปุ๋ยเอาจิบเบอรีนอะไรมาเลี้ยงงามมาเลี้ยงกิ่งพวกนี้ไง
อ๋อ อ๋อ
เห็นไหมครับ
แล้วแล้วแล้วกิ่งพวกนี้เราต้องเอาออกอีกไหม
ออกครับออกออกอย่างนี้ออกเนี่ย
เพราะมันซ้อนใช่ไหม
ใช่ซ้อนอย่างนี้ผมออกมัน
อ๋อโอ้โหโอ้โหอุ้ยอุ้ย
ออกครับออก
อุ้ยโอ้ย ตัดออกนี่เลย
เนี่ยอย่างนี้ก็ออกนะพี่
อืม โอ้โห โอ้โอ้โห โอ้ย ดูสิดูตัดออกสิ
เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยไม่มีประโยชน์ไว้ไหม
เอ้ยย่า โอ้โหดูสิ ดูสิตัดออกมาเกลื่อนเลยอ่ะ
ไม่ใช่มาตัดโชว์นะพี่ดูตามโคนต้นอ่ะมันจะมีกิ่งที่ตัดทิ้งอ่ะเยอะ
อ๋อ โอ้โหนี่ครับนี่แหละครับหลักของการดูแลทุเรียนนะฮะ นี่ตามสูตรของคุณเอนะฮะหนึ่งไร่เอามาฝากพี่น้องเกษตรทำกิน
นี่ครับอย่างต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้แต่งแล้วเนี่ยพี่ดู
อ่านี่ อ่ามันจะโปร่งนะ
ต้นนี้แต่งแล้วต้นจะสวยแบบนี้เห็นไหมครับ
อ่า
อ่า
เนี่ยเนี่ยเขาเขาเขาจะโปร่งแบบนี้นี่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 
หนึ่งฉีดยาก็ง่าย
อืมเข้าทั่วถึง
ใช่สองพยาธิก็ไอตัวแมลงก็ไม่มีเพราะมันแดดมันไปโดนตัวแมลงหมดมันก็ตาย
อืมฮึ อ่า อ่า ครับ
มันก็หนี
อ่า
นะครับแล้วสองแล้วเชื้อโรคก็ไม่มี
นี่แหละครับ
เพราะดินพี่ดูนะเอ่อดินเรามันจะโดนดินมันจะโดนแดด
อ่าใช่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 นี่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 เห็นไหมต้องโคนเลยแดดโดนโคนเลยอืม
ทั้งวัน อ่า เห็นไหมครับ แต่ถ้าเอาใบเอาใบไว้เยอะ เดี๋ยวโคนก็เป็นร่มเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่เดี๋ยวก็เป็นพยาธิอีก
นี่ฮะ ภูเขาทั้งลูกเป็นภูเขาทุเรียนนะครับเนี่ย เนี่ยให้ดูเลย แล้วที่ไม่ไกลจากนี้ไปก็เป็นเขื่อนอีกนะ
ข้างหลังก็เป็นเขื่อน
น่ะเป็นน่ะตรงนั้นเป็นเขื่อนครับ โอ้โหดูสิ แปลงนี้หมื่นกว่าต้นเอง เนี่ยฮะเอาเอามาฝากพี่น้องที่ติดตามเกษตรทำกินกันนะครับ